สวัสดีครับนี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ที่ห้วยใหญ่นะครับวันนี้ ครับวันนี้เดี๋ยวค่อยก่อต่อครับรอทับสะพานกันนะครับ จะติดต่อสอบถามที่ช่างนุพัทยาเบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้านะครับ นี่จะเสริมด้วยเหล็ก ดี บี ยี่สิบห้าด้วยนะครับ กำแพงกันดินสูงที่สามเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ เป็นกำแพงรั้วลอย สูงอีกสองเมตรนะครับ อันนี้จะติดกับลำรางนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น กันดินขึ้นมาห้าสิบเซนนะครับแล้วเป็นรั้วลอยอีกสองเมตรนะครับ เป็นกำแพง เรียงแนวครับ เหมือนกับแถบโน้นครับเป็นรั้วลอย ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ ห้าแปดห้าหนึ่งห้านะครับ